ทำอะไรครับ หมุนรังผึ้งออกมา แหย่รังผึ้งครับ เนี่ยครับเตาเคป เราก็หมุนข้างล่างนี่ครับหมุนตัวน็อตเนี่ย หมุนออกได้ครับ ไม่ต้องกลัว หมุนออกมา มันไม่ค่อยออกแก๊สมันไม่ค่อยออก มันคงจะมีอะไรอุดตันแหละไม่ได้แหย่นานละ
เออเป็นสนิม
3 ปีแล้วมั้งตั้งแต่อยู่บางบาน
เป็นสนิมเนาะ
ใช่ เนี่ยครับถอดออกมา มันออกทางนี้ไม่ได้นะครับต้องออกทางนี้ เนี่ย เดี๋ยวนี้ทำอย่างนี้ แล้วก็ลวดมาแหย่เดี๋ยวนะ ลวดอยู่ไหน
นั่นน่ะนะทางมีด
นะครับลวดแหย่เลย แหย่เข้าไปเลย
แหย่ให้ทุกรูเลยเนาะแล้วค่อยมาเคาะออกใช่ไหมคะ
ใช่ แหย่ทุกรูเลย
บางรูมันอาจจะอุดตันจากสนิมเนาะ
ใช่เนี่ย แหย่อย่างเงี้ย แหย่ทุกรูเลย แหย่ไปให้สุด ลงไปให้สุดเลยนะครับแหย่ไปให้สุดเลย นี่สนิมมันติดเนี่ยมันตื้นกว่าเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันตื้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดึงออกมาเนี่ยสนิมเนี่ย สนิมอยู่ข้างล่างฮะมันเกาะข้างใต้แล้วก็ดึงออกมา มันจะมีบางรูหรอกครับที่มันลื่นมันโล่งเพราะว่ามัน ไม่มีสนิมบางรูมันก็มีสนิมเยอะ มันก็ตัน
ทำให้ไฟออกไม่เสมอเนาะ
ใช่เนี่ย ตามนี้นะครับถึงนาทีหรือยัง เดี๋ยวแย่ไปก่อน
นาที 50
เนี่ยแย่ทุกรูนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เหมือนเดิม
เคาะออกยังไงคะเคาะออก
เคาะออกก็เคาะอย่างนี้เลยครับเนี่ยเคาะอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมฝุ่นเนี่ย
เคาะทางนี้
ฝุ่นเพียบเลยเห็นไหม
ฝุ่นสนิม
เนี่ยเคาะลงเลยคว่ำ
เคาะทางนี้เคาะทางนี้
เคาะทางนี้ก็ได้
มันจะไหลออกมันจะออกตรงก้น ตรงก้นตรงนี้
เคาะอย่างนี้ก็ได้ เคาะอย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็ออกอยู่
นี่ เนี่ยมันจะไหลออกตามรูเนี้ยรูแก๊ส
เนี่ยเคาะอย่างนี้แหละเคาะสองข้างอย่างนี้แหละเคาะอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเห็นไหมออกเต็มเลย
โอ้โหสนิมเยอะเลย
นี่ยังไม่หมดนะเนี่ย โอเคนะครับ
โอเค
พอเป็นแนวทางสำหรับ ท่านที่ทำเคปนะครับเพื่อร่วมอาชีพ มือใหม่อาจจะไม่กล้าทำหรอกครับกลัวทำไม่เป็นไม่ต้องถึงมือช่างนะครับถ้าถึงมือช่างนี่เสียเงินเยอะ เราทำเองเลยหมุนเองเลย กุญแจเบอร์17กุญแจปากใต้เบอร์17นะครับ
อ่า
เนี่ยมันจะพอดีตัวกลางเนี่ย เพราะว่าเขาล็อกแค่อันเดียวสองข้างไม่ต้องไปยุ่งมัน
เคาะ ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย